เขย่ากระป๋อง แล้วฉีดน้ำยาล้างกาวลงให้ทั่วบริเวณกาวที่ยึดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ไว้ จากนั้นทำการตัดด้วยสายเอ็น เมื่อตัดเสร็จแล้ว เอาอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ออก จากนั้นลอกคราบกาวออก โดยทำการแกะ คราบกาวที่ติดอยู่กับรถยนต์ออกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคราบกาวจากการติดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ คราบกาวจากการติดป้ายภาษีรถยนต์ คราบสติกเกอร์ ก็สามารถใช้น้ำยาล้างกาว ทำการฉีด แล้วลอก หรือเช็ดคราบกาวออกได้เลย และเมื่อลอกคราบกาวที่ติดอยู่กับตัวรถออกหมดแล้วทำการล้างด้วยน้ำยาล้างรถ เช็ดให้แห้ง แล้วใช้น้ำยาล้างคราบกาว ขัดเอาคราบฝังลึกออกได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาคราบกาวติดรถ หรือวิธีล้างคราบกาวหลังจากถอดสเกิร์ตรถยนต์ หรืออุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ออก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ